Camry 2.0G ปี 2017 นะคะ โฉมนี้มีเข้ามาแล้วนะ และเข้ามาแค่คันเดียวเท่านั้น รถผู้บริหารปลดประจำการนะคะ ไมล์แค่ 76,000 โลเท่านั้นเอง สภาพสวยๆ การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ ใครสนใจหรือว่าตามหาอยู่ห้ามพลาดเลยนะ ราคาแค่ 539,000 บาทเท่านั้นเอง จัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ 9,200 บาทนะ ใครสนใจอยากได้รถสวยๆหรูๆแบบนี้ไปใช้งานห้ามพลาดเลยนะคะโฉมนี้มีเข้ามาแค่คันเดียวเท่านั้นนะ สนใจรีบทักรีบโทร รีบติดต่อกันเข้ามาได้ บอกเลยว่าได้คันนี้ไปคุ้มค่า คุ้มราคาแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะกลับมาพบกันอีกแล้วกับณัฐเพชรยนต์นะสำหรับวันนี้นะคะ นัดมีรถผู้บริหารปลดประจำการเข้ามาใหม่ 1 คันมานำเสนอได้ชมกันนะคะ กับตัว Camry 2.0G ปี 2017 นะคะ โฉมนี้นะมีเข้ามาแค่คันเดียวเท่านั้นนะคะ ใครที่สนใจหารถไว้ใช้งานอยู่ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ ออปชั่นได้มาค่อนข้างครบเลยฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะ ราคาค่าตัวเนี่ยแค่ 539,000 บาทเท่านั้นเองนะ ได้รถสวยๆ รถหรูๆ สไตล์ผู้บริหารไปใช้งานกันเลยนะคะ ใครที่สนใจนะห้ามพลาดรีบทักรีบโทร รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์โทรติดต่อของนัดนะคะ 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมาแอดไลน์มาได้เลย ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะ ยังไม่ได้ปรับสภาพใดๆ รีบมารีวิวได้ชมกันก่อนเลยนะคะ ใครที่สนใจหารถโฉมนี้อยู่ห้ามพลาดนะคะ รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปทำการให้ถึงที่เลยนะ ออกได้ทุกอาชีพเอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ มาดูรายละเอียดของตัวรถกันนะคะ อันดับแรกนัดขอแจ้งก่อนว่าป้ายทะเบียนไม่ได้ป้ายนี้นะคะ ทางร้านขอป้ายทะเบียนคืน เดี๋ยวเปลี่ยนป้ายให้ใหม่นะคะ เป็นป้ายของกรุงเทพมหานครเหมือนเดิมนะ ส่วนของป้ายทะเบียนเดี๋ยวแจ้งอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าได้เป็นเลขอะไรนะคะ สภาพเดิมๆสวยๆไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสี หรือว่าเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะ และเลขไมล์คันนี้นะคะ อยู่แค่หลักหมื่นกิโลเท่านั้นเองนะ ลูกค้าบอกเลยว่าใครได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น 9,200 บาทนะคะ รายได้ 2 เท่าของค่างวด เป็นเจ้าของรถคันนี้ได้นะคะ ใครสนใจรีบติดต่อมาด่วนๆได้เลยนะคะ เพราะว่าโฉมนี้สเปคนี้นะคะ เข้ามาแค่คันเดียวเท่านั้น และรับรองว่าไปไวแน่นอนนะคะ รีบติดต่อกันมาด่วนๆได้เลยนะ โลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมนะคะ ไฟหน้าของรถคันนี้เป็นแบบโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ daytime นะคะ มีไฟตัดหมอกติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เซ็นเซอร์กันชนด้านหน้ามีมาให้ 2 จุดนะ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาฝั่งละ 1 จุดนะคะ และก็สันเหลี่ยมโคมตรงฝากระโปรง มีให้เห็นชัดเจนไม่มีร่องรอยลักยิ้มนะคะ สภาพสวยๆเลยลูกค้าขาใครสนใจห้ามพลาดนะคันนี้ได้กระจกเดิมทุกบานด้วยนะคะ เป็นอดีตรถผู้บริหารปลดประจำการมานะ ลูกค้ามือเดียวสวยๆเลยนะคะ ได้ไปยังไงก็คุ้มนะคะ ใครสนใจห้ามพลาด พวกสันเหลี่ยมคมนะคะ ตรงโป่งซุ้มล้อหรือว่าด้านข้างตัวรถเนี่ยเส้นคมๆมีเห็นชัดเจนไม่มีร่องรอยลักยิ้มเลยนะคะ ตัวล้อได้เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานนะคะน็อต5รูโลโก้ตรงกลาง ยางขอบ 16 นิ้วนะคะ คันนี้เป็นยางปี 20 นะลูกค้าน่าจะ ใช้งานไม่ค่อยได้แล้วเพราะว่าดอกยางเนี่ยเหลือค่อนข้างน้อยเดี๋ยวนัดเปลี่ยนยางให้ใหม่4เส้นเลยนะคะ ช่วงล่างเดิมๆไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ การันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะได้ไปคุ้มค่าแน่นอนใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกนะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ มือจับประตูสีด้านเนี่ยเป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วก็ผ่ากลางด้วยเส้นโครเมียม เป็นเอกลักษณ์เด่นๆของตัว Camry เลยนะคะ กระจกเดิมทุกบานติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าห้ามพลาด ใครสนใจรีบติดต่อมาด่วนๆได้เลยตามเบอร์โทรหน้าจอนะ โทรมา add ไลน์มาได้เลยนะคะ ลูกค้าสเปคนี้มาไวไปไวแน่นอนนะ ภายในนะคะของรถคันนี้เป็นโทนสีดำเบาะสีส้มนะคะ ลูกค้าสเปคเดิมโรงงานเลยนะออปชันเนี่ยถือว่าได้มาค่อนข้างครบนะคะหรูๆแบบนี้เลยนะคะ มือจับประตูด้านในเป็นแบบโครเมียมนะคะ มี Memory Set ของเบาะคนขับให้ด้วยนะคะ สามารถตั้งค่าปรับเซตระดับเบาะคนขับได้นะคะ คนขับที่ 1 และคนขับที่ 2 นะ ดีไซน์มาพร้อมกับลายไม้นะคะ เพิ่มความหรูหรามาให้ด้วยนะคะ กระจกปรับออโต้4บานเลยนะ มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำตรงแผงประตูให้นะคะ พวกระบบความปลอดภัยต่างๆ ก็มีมาให้ครบแล้วนะคะ ระบบกันลื่นไถลนะคะ ระบบเตือนมุมอับสายตาก็มีมาให้นะ ได้เป็นปุ่ม Engine Start เรียบร้อยแล้ว พวงมาลัย multifunction มาพร้อมกับ Cruise Control นะคะ ดีไซน์ของพวงมาลัยนะคะ ด้านบนเนี่ยเป็นแบบลายไม้แล้วก็หุ้มหนังด้านล่างนะคะ เพิ่มความหรูหรามาให้ด้วย ไมล์แค่ 76,000 โลเท่านั้นเองลูกค้าขาไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีการกลับไมล์กอใหม่นะคะ สภาพสวยๆหรูๆแบบนี้เลยนะ ใครสนใจหรือว่าตามหาสเปคนี้อยู่ ห้ามพลาดนะคะ รีบติดต่อมาด่วนๆได้เลย 098 260 9587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้เลยนะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะคะ ค่าตัวนะ 539,000 บาทนะคะ รถปี 2017 นะคะ มือเดียวไมล์หลักหมื่นเท่านั้นเองนะ ได้ไปยังไงก็คุ้มนะคะสำหรับเครื่องเล่นเสียงเนี่ยเป็นแบบวิทยุ FM CD USB AUX เสียบได้นะคะ Air Auto นะคะ แล้วก็เกียร์ออโต้นะ มี wireless charge ให้ด้วยนะคะ เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะคะ เบาะหนังสีส้มสเปคเดิมโรงงาน เบาะไม่มีฉีกไม่มีขาด แล้วก็เบาะหนังเนี่ยดูแลทำความสะอาดกันได้ง่าย ๆด้วยนะ หัวน็อตซอกประตูมีมาให้แบบเดิมๆเลยนะคะ นี่ไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งานไม่มีรอยไขนะคะ สภาพสวยการันตีให้เลยนะ ลูกค้าใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ ต่างจังหวัดเรามีไฟแนนซ์ไปทำกัน ไปทำสัญญาให้ถึงที่เลยนะคะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะกว้างนั่งสบายมีกระเป๋าจิงโจ้สองฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้ แล้วก็มีแอร์หลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่พักแขนด้านหลังก็มีมาให้นะวางแก้วน้ำตรงกลางได้นะคะ แล้วก็มีช่องเปิดทะลุไปยันห้องเก็บสัมภาระด้านหลังได้เลยนะ ม่านบังแดดด้านหลังเป็นแบบไฟฟ้านะคะ ส่วนประตูด้านข้างทั้งสองฝั่งก็เป็นแบบอัตโนมือนะลูกค้าก็คือสามารถปรับขึ้นปรับลงเอาเองได้เลยนะคะ ถือว่าโอเคมากๆนะคันนี้ใครสนใจรีบติดต่อด่วนๆนะคะ อย่างที่นัทบอกว่าโฉมนี้มีเข้ามาแค่คันเดียวเท่านั้นนะคะ ลูกค้าเป็นตัว Camry 2.0G ปี 2017 นะคะ รถผู้บริหารปลดประจำการสภาพสวยๆเลยไมล์แค่ 76,000 โลเท่านั้นเองนะ มีเซ็นเซอร์หลังมาให้อีก 4 จุดนะคะ ไฟท้ายดีไซน์มาสวยงาม เป็นแบบ LED ไม่มีรอยแตกรอยร้าวไฟทับทิมติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ กระจกหลังก็ติดตัวไร้ฝ้ามาให้แล้วนะ ลูกค้าใครสนใจรีบทักรีบติดต่อมาด่วนๆได้เลยนะคะ อย่างที่นัทบอกมาไวไปไวแน่นอนนะ มาดูกันต่อในส่วนของบอดี้ด้านหลังกันนะคะสำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านหลังของรถคันนี้นะคะ บอดี้กว้างนะบรรจุเก็บใส่สัมภาระได้เยอะเลยนะคะ ไฟท้ายเดิมจากโรงงานไม่มีรอยแตกรอยร้าวโลโก้มีติดอยู่ให้เห็นชัดเจนเลยนะคะตะเข็บรอยเย็บเม็ดอาร์ตเดิมๆเลยนะคะ โครงสร้างเดิมทั้งคัน แล้วก็หัวน็อตตรงฝากระโปรงด้านหลังนะคะ นี่สีเดียวกับตัวรถ ไม่มีรอยถลอกหรือว่ารอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ ส่วนตัวคานด้านในนะคะนี่ คานตรงๆเลยไม่มีคดไม่มีงอ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อโครงสร้างเดิมๆทั้งคันนะคะ บอดี้ด้านล่างเดิมๆเลยนะคะ พวกอุปกรณ์ล้ออะไหล่เครื่องมือแม่แรง มีมาให้ครบเลยนะคะ บอดี้ด้านล่างไม่มีร่องรอยสนิมกัดกินนะคะ ลูกค้าไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อนะตัวซีลนะคะ ซีลเดิมจากโรงงานนะคะ ลูกค้าเช็คข้อมูลเช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้เลยนะ ออนไลน์ทั่วประเทศนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดนะคะ ลูกค้าแนะนำเลยนะ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ ย้ำเบอร์โทรติดต่ออีกรอบนึงนะ 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ คันนี้ฟรีดาวน์ได้เลย ผ่อนเริ่มต้นที่ 9,200 บาท รายได้ 2 เท่าของค่างวด เป็นเจ้าของรถหรูๆสวยๆ แบบนี้ได้เลยนะคะ ลูกค้า เรทดอกเบี้ยพิเศษก็มีให้นะคะ ลูกค้าเครดิตดีเริ่มต้นที่ 2.79% เท่านั้น ผ่อนได้นานสูงสุด 7 ปี 84 งวดเลยนะคะ มาดูกันต่อในส่วนของแผ่นเพจของรถนะคะ ตัวแผ่นเพจของรถมีติดให้เห็นชัดเจนเลขเครื่องเลขถังตรงรถปี 17 นะคะ เช็คข้อมูลเช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้ออนไลน์ทั่วประเทศนะ ไม่มีชนหนักแน่นอนนะคะ สติกเกอร์มอกมีติดให้เห็นชัดเจน หัวน็อตไม่มีรอยไขหรือว่ารอยขยับเขยื้อนเลยนะ บอดี้ภายในสวยๆเลยนะคะ ไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอรอยขีดข่วนเลยนะ อันนี้คือสภาพรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ลูกค้าล้างเท่านั้นเองนะคันนี้ช่างล้างแค่นั้นนะคะ ยังไม่ได้เก็บงานไม่ได้ปรับสภาพอะไร ถือว่าสวยมากๆนะคะ ลูกค้ากระจกเดิมทุกบานด้วยโลโก้โตโยต้ามีติดอยู่ครบเลยนะคะ มี warranty หลังการขายให้ภาษีพรบดูแลให้นะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าได้คันนี้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ใครที่สนใจห้ามพลาดเลยนะคะ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลย เดี๋ยวนัดนะคะ พาไปชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ VVTi W นะคะ ขนาด 4 สูบ 2,000 ซีซี 167 แรงม้านะคะ เครื่องยนต์เนี่ยสภาพเดิมๆเลยนะ ไม่มีพวกคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ เป็นเครื่องยนต์ขนาด 4 สูบ 2,000 ซีซี 167 แรงม้า รองรับน้ำมันเบนซิน 9195 E20 E85 เติมได้เลยนะคะ หัวน็อตเนี่ยไม่มีไขไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆเม็ดอาร์ตมีเห็นชัดเจนเลยนะคะ แล้วก็มาร์กแต้มสีจากโรงงานนะคะ แต้มเดิมๆจากโรงงานเลยนะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันการันตีให้เลยนะคะ ลูกค้าไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะ ในส่วนของ Camry เนี่ยจะมีชุดโช้คช่วยผ่อนแรงในการเปิดปิดฝากระโปรงหน้าให้ด้วยนะคะฉงวนกันความร้อนยังอยู่นะ แล้วก็หัวน็อตฝากระโปรงเดิมๆเลยนะคะ สภาพสวยนะลูกค้าการันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ พวกสติกเกอร์คำเตือนต่างๆ มีติดอยู่ครบเลยนะ ใครที่สนใจนะคะ หรือว่า อยากได้คันนี้ไปใช้งานนะคะ รีบทักรีบโทรรีบติดต่อมาด่วนๆได้เลยนะ เพราะอย่างที่นัทบอกว่าสเปคแบบนี้มีเข้ามาแค่คันเดียวเท่านั้นนะคะ Camry 2.0G ปี 17 นะคะ รถผู้บริหารปลดประจำการนะคะ สภาพสวยๆ ไมล์แค่ 70,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะ ราคานะคะ 539,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ 9,200 นะคะ รายได้ 2 เท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลย ใครสนใจนะห้ามพลาดนะคะ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกนะคะสำหรับวันนี้นะคะก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกัน นัดต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ